สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผม Small นะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเป็นไกด์สอนเล่น Lucian ให้นะฮะ Lucian mid lane เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น meta ของ Lucian นะเป็นตัวที่ไต่ rank ค่อนข้างดีนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมเล่นไปค่อนข้างเยอะซีซั่นนี้เนี่ยแล้วก็ win rate เยอะอยู่พอสมควรนะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีเล่นเบื้องต้นให้นะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวมันเนี่ยเล่นไม่ได้ยากมากนะฮะแต่ว่าก็มีเทคนิคอยู่พอสมควรในการยืนเลนในการแบบ เข้า teamfight นะฮะ Lucian เนี่ยเป็นตัวที่กดดันเลนเก่งมากๆนะโดยเฉพาะ mid lane เนี่ย เลนล่างด้วยก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่มี damage เร็วแล้วก็ cooldown skill เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็ damage แรงด้วยเนี่ย ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็พยายามมากด skill ใส่ minion ให้โดนฝั่งตรงข้ามนะเพื่อเป็นการต่อเลือดฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไปพยายามกดดันมากนะเพราะว่าถ้าเรารีบไปกดดันเขามากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้ป่ามา gank เรานะฮะแล้ว Lucian เนี่ยถ้าโดนป่า gank รอบ2รอบเนี่ยจะค่อนข้างไม่ดีละเพราะว่าสเกลเขาจะ drop แบบ drop เลยคือ damage เขาจะไม่มีในช่วงแบบกลางเกมอ่ะ คือ Lucian patch นี้เนี่ยสามารถฟาร์มไปได้เรื่อยๆเลยนะแบบไม่ต้องไปพยายามกดดันเขาเลยเป็นตัวที่สามารถเล่นได้ทั้งกลางเกมแล้วก็ late game เลยนะฮะก็ฟาร์มไปฮะตอนนี้เจอเป็นกากัสด้วยนะฮะเลยกดได้ไม่ค่อยหนักนักเพราะว่าเขามี skill regen เลือดของเขาเนี่ย passive ของเขาเนี่ยมันจะ regen เลือดเขาได้ซึ่งมันก็จะทำให้กากัสยืนเลนได้ง่ายนะฮะก็ปา skill ใส่ wave ไปเรื่อยๆในคลิปนี้ก็ วันนี้ก็เลยจะไม่ได้กดดันอะไรมากนักนะฮะ เดี๋ยวมาดูป่ากันดีกว่า ป่าเป็นเวียโก้นะฮะตัวใหม่ค่อนข้างดีนะค่อนข้างเป็นตัวที่ OP มาก จังหวะนี้ก็ไล่ตีกันไปนะฮะเวียโก้ได้ blue buff ไปเฮคาริมไม่ได้ผมเดินมาจากเลนกลางนะเพราะว่าได้ดันเลนโอเคเก็บ first blood ไปได้ค่อนข้างดีนะฮะมีจังหวะไหนลัดได้ลัดเลยนะครับเพราะว่า Lucian เนี่ยเป็นตัวที่ยิ่งเกิดเร็วเนี่ยยิ่งแบกได้สบายๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูจังหวะอื่นกันบ้างดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันบ้างนะฮะเป็นจังหวะที่ผมเนี่ยพยายามดันเลนนะฮะแล้วก็ ดันเลนเสร็จเนี่ยพลาดตรงที่ไม่เดินออกจาก map ไปนะคือพยายามที่จะมาเอาเพจคืนก็เลยโดนกากัสทำท่าเซียนไปนะฮะแฟดใส่กดชนไปมีม้ามาชนไปนะต้องกดแฟดหนีออกไปกด Culling ไล่ เฮคาริมไปนะฮะแล้วก็ตัดสินใจวิ่งมาสวนเฮคาริมเลยครับคือไม่ตัดสินใจที่จะวิ่งหนีเพราะว่าคิดว่ายังไงก็ไม่รอดนะก็เลยแลกกับเฮคาริมไปนะคือ เมื่อกี้เนี่ยคือการหิวเพจเนี่ยเห็นว่า wave เราเนี่ยเป็น wave ใหญ่ก็เลยคิดว่าน่าจะได้เพจสักเพจหนึ่งแต่ว่า นะฮะอย่างที่บอกคือถ้า Lucian มันกดดันเขามากๆเนี่ยมันจะโดน gank แบบนี้แหละแล้วมันเป็นตัวที่หนี gank ยากนะ มาต่อจังหวะนี้เลยนะฮะ Lucian เนี่ยผมจะเล่นไม่เหมือนคนอื่นนะตรงที่ว่าผมไม่ได้เอารูรองเท้ามาเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันก่อนดีกว่าเป็นกากัสนะฮะที่เวล8ปา ulti ไปไม่โดนฮะโดน Small Channel dodge skill ไปนะกด Ignite ไล่ยิงไปนะฮะทะเลตีไปกากัสตายนะฮะได้เป็น shutdown มา ก็ คือถ้าโดน ulti กากัสก็น่าจะตายแล้วแต่ว่าเหมือนแบบว่ากากัสเขาคิดมากไปว่าผมจะแบบ dash ไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆผมไม่ได้ dash นะคือ Lucian เนี่ยผมไม่ได้เอาเป็น rune รองเท้ามานะคือคนอื่นเล่นเนี่ยเขาจะเอาเป็น rune รองเท้ามาแต่ว่าผมไม่ได้เอามาเพราะว่า ไม่ค่อยถนัดนะไม่ค่อยถนัดเล่น rune รองเท้าเลยคือมันนานมากกว่าจะได้คือผมชอบเล่น Lucian แบบออกรองเท้าตีเร็วชิ้นแรกเลยอะรู้สึกว่ามันดี มากนะแต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดก็ลองเปลี่ยนดูได้นะฮะเอาเป็น rune รองเท้ามาแล้วก็ออกเป็นของ damage มาก่อนอะไรก็สามารถเล่นได้เหมือนกันว่าต่อจังหวะนี้เลยนะฮะเป็นจังหวะที่ผมเนี่ยเอา scan ward มาแล้วกากัสเห็นนะกากัสก็แฟดใส่เลยนะแต่เหมือนว่าจะขาด damage ไปนะตรงที่ว่า โอเค solo queue ไปคือกากัสเนี่ยเขาไม่ได้ออกเป็นของ AP แบบ Full AP นะเขาขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown เขาขึ้นเป็น tear เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถ one shot ได้อยู่แล้วนะเหมือนจะว่าเป็นการคำนวณ damage พลาดคือถ้าเขาออกเป็นของ AP pure ๆเลยเนี่ยมันฆ่าได้แน่นอนนะแต่ว่าเขาแบบ เนี่ยเป็นรองเท้าแล้ว cooldown เป็น tear อย่างเงี้ยมัน damage น้อยคือของ damage มีแค่ชิ้นเดียวอ่ะมันฆ่า Lucian ที่แบบเลือด 80% ไม่ได้อยู่แล้ว นะก็พลาดไปนะคือเกมนี้ผมได้ solo queue มาแบบแปลกๆ2รอบแล้วนะมันก็เลยทำให้ผมเกิดเร็วนะตอนนี้ก็คือเป็น Kraken มาก่อนนะฮะ Lucian meta นี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะขึ้นเป็น Kraken กันแล้วนะจะไม่ได้ขึ้นเป็น Galeforce แล้วเพราะว่า Galeforce มันถูก nerf มานะทำให้ cooldown เพิ่มไปอีก30วินะเป็น90วิซึ่งมันเยอะมากๆนะก็เลยออกเป็น Kraken ดีกว่าเอา damage แทน นะจังหวะนี้เวโก้เดินมาได้หรือเปล่า ไม่ได้นะโดน skill โซลกะโซนไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูจังหวะอื่นกันต่อมาดูจังหวะนี้นะฮะคือ mid lane เนี่ยดันเลนเสร็จก็เดิน gank เดินช่วยเพื่อนนะฮะอย่าเผลอไปยืนเลนเรื่อยๆยิ่งยืนเลนนานยิ่งเสี่ยงโดน gank นะจังหวะนี้ก็เดินลงมาที่เลนล่างนะเพื่อมาช่วยเพื่อนเพราะว่ารู้แล้วแหละว่าเพื่อนเนี่ยจะต้องโดน gank แน่นอนก็เลยเดินมาช่วย นะแล้วก็ดัน wave ไปนะฮะคือ wave แบบนี้เราสามารถดันได้นะแล้วก็ทำ ติ๊กให้ AD เราเนี่ยไปกลางแทนคือมันจะไม่เสีย wave คือ AD ก็จะได้ wave ต่อไปแล้วเราก็จะได้ wave ล่างแทน ถ้าเราเดินไปเลนกลางเนี่ยเราจะเสีย wave แบบ ทั้ง2เลนเลยซึ่งมันไม่ได้นะฮะก็ ต้องดู wave ให้เป็นต้องคุมเลนให้เป็นแต่ว่าถ้าสมมติเราพยายามดันแล้ว wave มันรู้สึกว่า wave มันจะค้างเนี่ยค้างที่เลนเพื่อนเนี่ยอย่าดันนะฮะเพราะว่า wave มันจะค้างแล้วเพื่อนจะโดน gank ได้ นะต้องคุม wave ดีๆฮะทุกตำแหน่งต้องคุม wave เป็นนะฮะเป็นพื้นฐานของการเล่นลีกเลยคือการคุม wave นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูจังหวะต่อไปกัน เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ฮะเป็นจังหวะที่ มังกรจะเกิดไงแล้วผมก็เลยต้องเสียทุกอย่างเพื่อฆ่าม้าเลยเพื่อเป็นการลดโอกาสที่เราจะโดนลาดมังกรไปนะซึ่งเป็นวิธีที่ดีมากๆนะถ้ามี object เกิดอย่างเช่นมังกรหรือบารอนแล้วเรามีจังหวะในการฆ่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราควรทำเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้ทีมเราเนี่ยการันตีว่าจะได้ buff อันนั้นไป objective อันนั้นไปนะฮะ เดี๋ยวมาดูจังหวะต่อไปกันนะเป็นจังหวะ fight ที่หน้ามังกรนะเป็นมังกรดินเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันผมมี ulti อยู่นะฮะแล้วผมก็ตัดสินใจสาด ulti ไปก่อนเลยเพราะว่า Lucian เนี่ยระยะ ulti เขาค่อนข้างไกลนะแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างแรงมาก คือใน fight เนี่ย Lucian เนี่ยพยายามใช้ ulti ไปก่อนเลยคือไม่ต้องใช้ฆ่าก็ได้ใช้เพื่อ poke ฝั่งตรงข้ามไปเนี่ยมันดีมากนะฮะ แล้ว ulti Lucian ก็ไม่ได้ cooldown เร็ว เอ้ยไม่ได้ cooldown นานเลยฮะ แล้วก็มี damage ที่แรงคือใช้ไปเลยใช้ศาสตร์ไปก่อนได้เลย เปิดไฟได้นะคือการตัดเลือดฝั่งตรงข้ามเนี่ยแหละ แล้วก็มาตีป้อมที่เลนกลางต่อฮะ เดี๋ยวไปดูจังหวะต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันนะครับ เป็นจังหวะที่ทีมผมเนี่ยเลือกที่จะเปิด Baron นะ ซึ่งมันเป็นการเปิดที่ดีมาก เพราะว่าผมเนี่ยมีสกอร์ค่อนข้างเยอะ คือสามารถแบก fight นี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดู fight นี้กันดีกว่า นะ ถ้ามีจังหวะที่เราสามารถเอา Baron ได้แล้วตัวเรามันแบบปิด Baron เร็วๆเนี่ยเราสามารถตีได้เลยนะ แต่จังหวะนี้เนี่ยผมไม่ได้ไป ตี Baron นะ ตัดสินใจมาแบบไล่เฮคาริม เพื่อลดโอกาสการโดนลาดไปนะ แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยไปโดนใบโซลกะฮะ แล้วก็โดนกากัดปานตีออกมา ก็เลยเสียเลือดไปค่อนข้างเยอะนะฮะ โดนเซน่าเก็บ shutdown ไปได้ แต่ว่าทีมเนี่ยก็ได้ Baron แล้วก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามได้หมดเลย ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ เนี่ยแหละข้อเสียของ Lucian คือใน fight เล่นค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวที่ตีแบบตีคือตีมันตีไกลนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากอะ่ะ ถ้าเทียบกับ ระยะของ AD ตัวอื่น นะฮะ โอเค ก็ได้ Baron ไปฮะ ก็ถือว่าคุ้ม แต่ว่าเสีย shutdown ให้เซนน่าเนี่ย เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า มันจะส่งผลกระทบหรือเปล่า มาต่อกันที่ fight นี้เลยครับ fight นี้เนี่ยมังกรกำลังจะเกิดนะ แล้วผมก็ตัดสินใจทำแบบเดิมเลย คือพยายามไปไล่ฆ่าป่าฝั่งตรงข้ามนะ แต่ว่าเหมือนกับรอบนี้เนี่ย มันจะลึกเกินไปเห็นไหมเพราะว่า vision เราไม่มีเลยในป่าเขาเนี่ย แล้วมันลึกเกินไปนะ ตัดสินใจยังไม่ถอยฮะ ปากไล่ยิงไปโดนนาฮะ ตัวใหญ่เข้ามาตบนะ แฟดตบค่อนข้างสวยฮะกากาชนไป 2 ตัวนะ ได้ไป 2 kill เลยแบบ นี่แหละฮะคืออย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันเสี่ยงไปก็อย่าไปหาทำนะ เพราะว่ามันไม่คุ้มเนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราอาจจะเสียมังกรเองเลยก็ได้นะ แล้วก็เป็นจังหวะโยนที่แบบ ภัยพิบัติระดับมังกรเลยอาจจะแพ้ได้เลยจังหวะเมื่อกี้เนี่ยทวิตตัดสินใจมาฮะเป็นทวิต AP นะ อาจจะงงว่าทำไม damage เบา แต่ว่า มันจะแรงตรง skill โยนพิษใส่เขาเนี่ยแหละ damage auto จะเบามาก นะแต่ว่ามีเวโก้ฮะไล่ฆ่าไป จังหวะนี้ก๊อปล่างของกากัตมานะฮะแล้วก็เห็นหน้าฮะวิ่งไปกด full combo ใส่กด ulti ใส่ไล่ตีไปเวโก้เนี่ย damage ค่อนข้างแรงนะฮะ ค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างเร็วด้วย ตัวมันคล้ายๆยาสูเลยในบางจังหวะ มีม้ามาข้างหลังนะเวียก็ตัดสินใจยังไม่ถอยฮะ Lucian เกิดพอดีแป๊บนึงนะฮะนะเข้ามาตบไป ulti cooldown เสร็จแล้วตบเวียโก้เข้ากำแพงไปแต่เหมือนจะไม่โดนกำแพงนะ แล้วก็เก็บเวียโก้ไปได้นะ โดยพี่ม้า ก็ถือว่าเป็นการโยนที่หนักหน่วงอยู่นะฮะ เงินฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีตื้นขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ต่อเลยนะฮะ เป็นจังหวะที่ทีมผมเนี่ยเปิด Baron อีกแล้วนะ แล้วก็ผมก็ออกไปไล่ยิงพี่ม้าอีกแล้วนะฮะ คือ แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ย มันพลาดตรงที่ว่าไปโดน ulti กากันแล้วก็โดน chain CC แบบตายไปเลยนะฮะ Lucian แบบหายไปเลย แต่ว่าทีมเนี่ยยัง fight ได้อยู่นะแต่เหมือนกับว่าพี่ม้าเนี่ยจะเก็บ Baron ไปได้นะ แต่ว่าเหมือนจังหวะนี้เวโก้ยังไม่ตายนะก๊อป ulti ร่างของกากัสมานะกด ulti อีกครั้งหนึ่งก๊อปเลือกร่างของเซนน่ามานะฮะไล่ยิงพี่ม้าไปพี่ม้าวิ่งครับพี่ม้าบอก fucking run นะฮะ กดยิงไปยิงไป skill ไปนะม้าค่อนข้างถึกแต่ว่าเวโก้เนี่ยมี sustain ที่ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า คามิลก็ดันอยู่ข้างล่างนะก็เป็นจังหวะที่เก็บทีมฝั่งตรงข้ามได้หมดเลย แต่ว่าก็ยัง fight ได้นะ คือผมตายไปก่อนเลย แต่ว่าทีมก็ยัง fight ไหว เพราะว่า ตัวอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างเกิดเหมือนกันนะ ก็เป็นเกมที่ สนุกนะ คือบวกกันมันมากๆ แล้วก็เรื่องของเวโก้ก็ค่อนข้างโกงนะ ใครเล่นได้เนี่ยก็แนะนำให้เล่นนะ น่าจะเป็นตำแหน่งป่านะที่ผมเห็นว่ามันเก่งๆเนี่ยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ